ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องสงบ ปัญหาที่เราประสบไม่นานก็จะจบและผ่านไปนะคะ จากเพจคำคมชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริชง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ มีดอกไม้มาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเอามาจาก pattern นี้ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ จาก pattern นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันค่ะ ก็ไม่ยากอีกเหมือนเดิมนะคะ เรามาไปด้วยกันค่ะเนี่ยทำออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นพร้อมๆกันค่ะ ไหมก็จะใช้เบอร์ 16 หรือว่าเบอร์ 18 นี่นะคะสองเส้นควบ จริงๆแล้วบางทีก็เรียกเบอร์ 18 บางทีก็เรียกเบอร์ 16เอาเป็นว่าเรียกตามถนัดแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะสองเส้นควบ ส่วนเข็มก็จะใช้ขนาดหัว 1.50 นะคะ อันนี้เบอร์ลบไปหมดแล้วนะคะ เราจะขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นโซ่ เดี๋ยวนะ ขึ้นต้นโซ่ 8 ค่ะ ก็ดู pattern ไปด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เราจะทำจากแพทตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ซีล็อกมาจาก Pinterest นะคะ ไปเจอมานะจาก Pinterest นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ 8 นะคะ 1เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โทษทีเดี๋ยวนะ ก็เราก็จะล็อกไหมนะคะ ล็อกไหมก็ทำแบบนี้แล้วก็ดึงไหมมาก็นับเป็นโซ่ที่1นี่นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 พอเราได้8โซ่แล้วเราก็จิ้ม C ตรงนี้นะคะ ดึง C มารวบห่วงติดกันอย่างนี้ค่ะ แล้วโซ่1นะคะ เสร็จแล้วก็ X เลยค่ะ X ตรงนี้ก่อน 1x ต่อด้วยโซ่3 1 2 3 แล้วก็ X ลงในห่วงโซ่นี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด6ทำโซ่3แบบนี้นะคะทำทั้งหมด6ครั้งค่ะ ต่อไปเลยนะ แล้วก็ X ลงในนี้ อันนี้เท่ากับครั้งที่2แล้วนะ ห่วงที่2 1 2 3 ตรงนี้ใช้โซ่3นะคะ 3 ห่วงที่สี่ 1 2 3ห่วงที่ห้า 1 2 3 4 5 1 2 3อันสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเราจิ้มซีตรงโซ่หนึ่งที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ซีมานะคะลอดห่วงแบบนี้ นะ แล้วเราไปต่อนะคะ เราไปต่อก็ถักโซ่หนึ่งก่อนค่ะโซ่หนึ่งเสร็จแล้วให้เราจิ้ม ด้านหลังขึ้นมานะคะ จิ้มด้านหลังห่วงนี้แล้วก็จิ้มงัดไปด้านหลังนะคะ ดึงไหมมาค่ะ X ตรงนี้ เอาใหม่นะ จิ้มแบบนี้นะแล้วก็งัด แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา X แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตรงปลายไหมนี่ปล่อยไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง แล้วก็ต่อด้วยโซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7พอโซ่7แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ พอ1คอให้เรามาห่วงต่อไปนะคะห่วงที่2ค่ะ ห่วงโซ่นี้นะคะ ช่องที่2เราจิ้มมาแล้วก็งัดไปด้านหลัง แล้วก็ดึงไหมมาค่ะ แล้วก็ ปล่อยมา แบบนี้นะคะ ได้แล้วช่องที่1ต่อด้วยโซ่4 2 3และ4พันหัวเข็ม งัดในช่องถัดมานะคะ ช่องถัดมาค่ะจิ้มจากด้านหลังแล้วก็งัดไป ควักไหมมาค่ะ ขึ้นมา อย่างนี้นะคะ1 2 3 4เหมือนเดิมค่ะเราไปต่อนะ เราจะทำแบบนี้ไปนะคะ ทั้งหมดมันก็จะได้6ห่วง ตรงนี้เราใช้โซ่4นี่นะคะ เดี๋ยวนะ ห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ปลายไหมเดี๋ยวเราเก็บงานที่หลังนะ แล้วก็โซ่4ค่ะ3 4พอเราได้โซ่4แล้วให้เรานับนี่นะคะ นับ1 2 3ให้จิ้ม ช่องที่3นะคะในโซ่ที่3แล้วดึง C มาค่ะ ดึงรวบมา เสร็จแล้วก็ให้ C ในช่องถัดมาเลยค่ะอีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6พอเราได้โซ่6แล้วให้เราพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ1 2 3และ4พอได้4ครั้งแล้วให้จิ้มในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ปลดทีละ1ห่วง นะคะ พอ4คอนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะ เราจะทำลงในช่องนี้ทั้งหมด5หลักนะคะ ได้2หลักแล้ว พัน4ครั้งนะคะทุกคน หลักที่3แล้วนะ 1 2 3 4 เดี๋ยวนะ ไหมมันทับพันกัน เอาใหม่พันไหม 1 2 3 4 หลักที่4อันนี้ ต่อด้วยหลักที่5 เราได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดกลีบด้วยโซ่6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้เวลาเราจะปิดกลีบเนี่ยให้เราจิ้มลอดผ่านไปแล้ว C นะคะ เราจะไม่ใช้ตัว X ค่ะตรงนี้ C ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ถัดมาให้ C ตรงหลักเลยค่ะ ตรงหลักเลยนะ C ขึ้นมา เราจะทำในช่องต่อไปกลีบต่อไปนะคะ ให้เรา C ในช่องถัดมาค่ะ C แบบนี้อีกครั้งหนึ่งดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ต่อด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6 เราจะทำเหมือนกับกลีบแรกนะคะ พันโซ่พันหัวเข็ม4ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็5หลักนะคะ ในช่องหนึ่ง กลีบหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด5หลักนะคะ 3 4 เวลาที่เราจะพันหัวเข็มนะคะ ถ้าเราจับแบบนี้เราจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยถนัด พี่น้อง ก็เลย จะมีวิธีจับก็คือ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ เอาใหม่ ก็จะจับเส้นไหมนี้ก่อนนะ 1 2 3 4 เวลาพันไปแล้วมันก็จะ สม่ำเสมอกันดีนะคะ ก็ลองดูนะ ถ้าไม่ถนัดก็ไม่เป็นไร 1 3 4 5 ลืมปิดเสียงไลน์ โทษทีนะคะ นี่ค่ะ 5 หลักแล้ว แล้วก็โซ่6 4 5 6 แล้วก็จิ้ม C ค่ะ C ตรงนี้ แล้วก็ C ตรงหลักเลยนะคะ จิ้มตรงนี้ค่ะ ตรงหลักเนี้ย จิ้ม C ทีนี้เราจะทำกลีบต่อไป เราก็ C ในช่องถัดมาค่ะ ในช่องโซ่ถัดมานะคะ แบบนี้ แล้วโซ่6 เหมือนเดิมค่ะ 4 5 6 แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ ทำไปให้ครบกลีบที่6เลยค่ะ ทั้งดอกหนึ่งมันจะมี6กลีบนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราทำมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ กลีบสุดท้าย เดี๋ยวเราจะไปต่อ ชั้นที่2นะ กลีบใหญ่ ดอกหนึ่งก็จะใช้ทั้งหมด6กลีบ แต่ว่ามี2ชั้น นะคะ 1 2 3 4 ชั้นแรกก็จะพันหัวเข็มแค่4ครั้ง ชั้นที่2ก็จะพัน5ครั้ง อันนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ปิดด้วยโซ่6 3 4 5 6 แล้วก็จิ้ม C ตรงนี้นะคะ C ในช่องโซ่เนี่ย C แล้วเราก็จะ C อีกครั้งหนึ่งตรงหลักนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะ มันก็จะดูหงิกๆงอๆหน่อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะจัดระเบียบ แล้วก็ หรือว่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปรีดนิดนึงนะคะ หรือจะใช้ที่หนีบผมหนีบๆหน่อยก็ได้ แต่อย่าใช้ไฟแรงนะคะ รีดเบาๆมือนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเรารีดด้วยเตารีดเนี่ย เราอย่ากดแรงนะคะ เราไปต่อนะ ไปต่อก็คือถักโซ่3ค่ะ 1 2 3 เราจะใช้โซ่3เนี่ยโยงมานี่ค่ะ ตรงกลางกลีบนี้นะคะ กลางกลีบแล้วจิ้ม จิ้มจากด้านหลังนี้นะคะ ให้โผล่แบบนี้แล้วก็งัดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึงไหมมาถัก X ไว้ก่อนแบบนี้นะ ต่อด้วยโซ่7ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้นะ กลีบต่อไปนะคะ แล้วก็จิ้มตรงกลางกลีบนี้เหมือนเดิมนะ ด้านหลังจิ้มแบบนี้ แล้วทีนี้มาดูด้านหน้า เราจะให้จิ้มให้โผล่มาอย่างนี้นะคะ กลางกลีบแล้วเรางัดนะ งัดแล้วก็ดึงไหมมาเป็น X ตรงนี้ค่ะ โซ่7ค่ะ 3 4 5 6 7 เหมือนเดิมนะคะ จิ้มมาค่ะ ตรงกลางกลีบเลย แล้วก็ X 1 2 3 4 5 6 และ 7 จิ้มมานะคะ กลีบถัดมาก็จิ้มเหมือนเดิมค่ะ ใช้โซ่7นะ 3 4 5 6 7 จิ้มอีกค่ะ เรากะดูให้ได้ระยะกลางๆกลีบนี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 จิ้มมาค่ะ สุดท้ายนะ 1 2 3 4 5 6 7 สุดท้ายนี้นะคะ ตรงโซ่3นี้เราปล่อยไปเลยค่ะ ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ C มา C ติดกับตรงนี้นะคะ ดึงลอดห่วงมาค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะได้ห่วงโซ่แบบนี้ 6 ห่วงเหมือนเดิม นี่เราจะไปต่อกลีบชั้นที่2นะคะ กลีบชั้นที่2ก็คือตัวนี้ นี่นะ โดยที่เราได้มาจากแพทเทิร์นนี้นะคะ ต้องขอบคุณ เจ้าของนะคะ ที่เอามาลงใน Pinterest นะคะ ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะ เราก็ได้มาอันนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง ถ้า อยากจะหาดูก็ไปดูได้ใน Pinterest อีกนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ที่หลายๆท่านเอามาโพสต์เอาไว้ นะคะ ต่อมานะคะ ให้เรา C ในช่อง ห่วงโซ่ถัดมานะ ห่วงโซ่อันที่โซ่7เนี่ยค่ะ C ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 อันนี้เราจะพันหัวเข็ม5ครั้งนะคะ ให้เราหนีบอันนี้ไว้ <laughs> แล้วก็จับเส้นไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 แบบนี้นะ แล้วก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนแถวแรกเลย เหมือนกลีบชั้นแรกเลยค่ะ กับปลดปล่อยไป แต่อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด6หลักนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ โทษที ใช้ทั้งหมด8หลักค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ครบแล้ว 1 2 3 4 5ถ้าเราพันแบบนี้ พันเข็มแบบหลายๆครั้งคล่องๆนะคะ สนุกดีนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 มันเพลินดีตอนที่เราม้วนๆๆนี่แหละค่ะ ทำไปด้วยนับไปด้วยก็จะได้สมาธิอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรานับพลาดนับผิดเนี่ย ก็แสดงว่าเราไม่มีสมาธิหรือว่าสติเราเริ่มหลุดนะ เราก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ทั้งหมด8หลักนะ เดี๋ยวเราจะมานับกันดูว่า เราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอปล่อยได้นิดนึง เราได้6หลักแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 อันนี้หลักที่7 หลักสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 พันหัวเข็ม5ครั้งนะคะ เราก็จะปิดกลีบด้วยโซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ C ในช่องโซ่นี้เหมือนเดิมค่ะ C มา ลอดห่วงก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงหลักเนี้ยก็ให้ C เหมือนกัน C แล้วก็มา C ในช่อง เราจะทำกลีบต่อไปแล้วก็มา C ในช่องโซ่ถัดมานะคะ แบบนี้นะ แล้วก็โซ่8ค่ะ 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเราจะ C 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้งนะ จะ C ทั้งหมด3ครั้งนะคะ ไปต่อนะ กลีบถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม5ครั้ง 3 4 5 ทุกกลีบเราทำเหมือนกันเลยนะคะ ลงในช่องนี้ทั้งหมด8หลักนะ 2 3 4 5 6 7 8 ได้8หลักแล้วนะ แล้วก็ปิดกลีบด้วยโซ่8ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 นี่นะคะ แล้วก็ C ตรงนี้ C ในช่องเดิม แล้วก็ C ตรงหลักตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ C ในช่องถัดมาเพื่อจะทำกลีบต่อไปนะคะ แล้วก็โซ่8 7 8 นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบใหญ่ๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ ถักไปนะคะ ให้ครบทั้งหมด6กลีบนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บริมด้วยกัน อันนี้เราถักมาครบ6กลีบแล้วนะพี่น้อง กลีบที่6มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจบงานด้วยกันนะ ปิดงานด้วยกัน อันนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่5หลักแล้ว อันนี้กลีบที่6แล้วนะคะ กลีบสุดท้าย 6หลัก 7หลัก แล้วก็หลักที่8เดี๋ยวเรามาเก็บงานด้วยกันนะคะ โซ่8ค่ะ 6 7 8 แล้วเราก็ C เหมือนเดิมค่ะ C ตรงช่องเดิมนะคะช่องโซ่เดิม ปิดกลีบเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ C ถัดมานี่เลยค่ะ C ครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงระหว่างกลีบเนี่ย เราจะทำการเก็บริมด้วยกันนะคะ แต่เราจะเก็บเป็นตัว X นี่นะคะ หรือคอทอนะ แล้วก็จิ้มในโซ่นี่เลยค่ะ ทั้งหมด8ครั้งนะ ตรงโซ่นี้นะ จิ้ม X นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จิ้มในตามหลักเลยนะคะ ช่องต่อช่องไปเลยค่ะ จิ้มไปแบบนี้นะคะ เก็บริมเป็นตัว X ง่ายๆนี่ค่ะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็ในโซ่นี้แล้วก็ใส่8หลักเหมือนเดิม เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เราใช้แค่8หลักนะคะถ้าดูเหลือๆนี้ไม่เป็นไรนะแล้วก็ให้เรามาซีตรงนี้ค่ะ ในระหว่างกลีบนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจัดระเบียบของเขาลงมา มันก็จะพอดีนะคะ แบบนี้ กลีบต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ8หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จิ้มไปค่ะ พอถึงตรงโซ่นี้ใช้ทั้งหมด8หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8พอได้8แล้วนะคะ ครบ8แล้วเราจิ้ม C ตรงนี้ค่ะวาง ในระหว่างกลีบนี้นะคะ C ขึ้นมา แล้วเราก็ไปต่อเราถักแบบนี้วนไปจนครบรอบเลยนะคะ เราถักไปเรื่อยๆนะคะให้จนจบจนมาถึงกลีบที่6แล้วเราก็ตัดไหมเสร็จแล้ว เราก็นำไปรีดนะคะ ไปรีดจัดระเบียบนิดนึงก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้นะ วันนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะในการนำเสนอ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในงานถักของเรานะคะวันนี้สวัสดีค่ะ